ผมช่วยตัวเองตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีจนถึงปัจจุบันเนี้ยอายุ ยี่สิบเก้า ถือว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่าครับ
เรื่องของโรคจิตนั้นก็มีคำจำกัดความว่าทำให้เดือดร้อนตนเองและเดือดร้อนผู้อื่นนะคะคำจำกัดความนี้ใช้ได้หลายกรณีนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนใครงานการทำได้เหมือนเดิมไม่ไปไปเจิดไปเจอไปเปิดให้ใครดูนะคะ แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนตนเองนะคะ ก็สรุปว่าคุณทำไปเถอะค่ะนะคะ เพราะปัจจุบันเรื่องของการช่วยตัวเองนั้นถือว่าเป็นเรื่อง normal หรือ normal physiologic ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของสรีระเมื่อมีความต้องการช่วยตัวเองดีกว่าไปกระทำชำเราผู้อื่นนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องดี
ค่ะ
แล้วก็จะมีข้อดีอยู่หลายประการน้องต่างหนึ่งช่วยตนเองนะคะทำให้รู้จักรู้ใจตัวเอง ว่าตรงไหนเป็นจุดเร้าที่จะสามารถถึงจุดสุดยอดได้
อาค่ะ
สอง ไม่ติดโรค อืมถ้าเราไม่สกปรก
ค่ะ
โอ้โห ไปแช่น้ำโคลนนะคะ ไปเจาะใส่รูต่างๆ อันนี้มีเหมือนกันนะคะ
<chuckles> ค่ะ
อันนี้ก็จะไม่ติดโรคนะคะ อันที่สามก็คือเป็นไปตามความต้องการ นั่นคือเราจะไม่ช่วยตัวเองถ้าเราไม่ต้องการทางเพศนะคะ ก็จะสามารถตอบสนองความเครียดความต้องการได้นะคะ
ค่ะ
ดังนั้น การช่วยตัวเองปัจจุบันเนี่ยนะคะ เมื่อชมรีสมัย ห้าสิบ ปีก่อนเนี่ยยังอ่านการช่วยตัวเองทำให้ตาบอด การช่วยตัวเองทำให้เป็นอัมพาต อัมพฤกษ์อะไร จริงๆปัจจุบันไม่ละค่ะ การช่วยตัวเองก็เป็น normal physiology ก็คือเป็นสิ่งธรรมดาตอบสนองสรีระของเราตามธรรมชาติความต้องการทางเพศเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ
รักคืออะไร